โอ้แม่งหลายพี่น้องลอยกระทงถ้าเบิ่งโคมไฟ นี่ นกเกือกนกเกือกมา ลอยกระทง อ่ะ ใส่ใส่ นั่งใส่นั่งใส่ไปเบิ่งโคมไฟเหมือนไปเบิ่งโคมไปเบิ่งพูดเหมือนเขาปล่อยโคมไปเบิ่งดูไปดู พูดเหมือนปล่อยโคมไปเบิ่งดูไปลุก เออพุ่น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  พุ่นไปเบิ่ง พุ่นพุ่น มียังพอนะไปเบิ่งเขาปล่อยโคมมาพุ่นไปแล้วลอยขึ้นแล้วเอา ใช่เหรอเอานี่ นี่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 เกลือมากลับมาเกลือไหนใส่มาไป วันนี้พาสนุกเกอร์มาลอยกระทงครับ ไม่มีแม่ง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 
แม่งตัก
แม่งแม่งหลายแม่งหลายเหม็นขิว โอ้ไปซื้อโคมไปซื้อโคมไฟเขา ซื้อโคมไฟมาปล่อยเขา โอ้เห็นโต๊ะลงเห็นเต็มน้ำอยู่เห็น โคมไฟ ที่ลำน้ำเสียวครับ
ทีมงานมาแล้ว
ลำน้ำเสียวอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษครับ
กำลังจะตก
พี่น้องโอ้โอ้ มีโคมพร้อมบ่
ไม่เอาไม่เอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทีมงาน อดอัวมาแล้วพี่น้อง
ไฟไฟ
เออผมไปพี่พี่ลูกเกอร์พี่ เออ เฮ้ย โอ้ ไปดูไปดู โคมไฟโคมไฟ ครับที่ลำน้ำเสียวไปแล้วครับ โอ้ยมันพระท่านอันนี้ตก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  เออ เออ มันดันนะครับกักก็ยังปล่อย กระทงครับ โอ้ ครับน้องนิวไปน้องนิว
พี่มองหันคน
พาน้องนิวมาลอยกระทงครับอยู่บ้านย่ามื้อนี้ ศิลาลาดศรีสะเกษครับ
บอแม่เตี้ยบอกว่าพอเขา15มา
เกอเดี๋ยวตกน้ำ
เออเกิดมาลอยกระทงปะ ฮะ อะไรนะ
ไปไปเอาไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้นี่นี่นี่ ไปแล้วไปแล้วใช่ละ โอ้ ไปแล้ว อีกอันหนึ่งกำลังจะไป มันยังบ่ทัน แรงอัดมาทันมี
มาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าไปเด้อ
แรงอัดมาทันมี ใส่ละน้องนิ้วดิ
กระด้งก็เย็นนะ
โอ้ เบิ่งนกเกอร์ โอ้นกเกอร์ม่วนครับมื้อนี้ นกเกอร์มาลอยกระทง
เอานุกเกอร์ เอาของนุกเกอร์นี่
นกก็เธอเอาแม่กระทงน่ะ
อย่าเป่าลอยเด้อมันจะไหม
สายไฟมันติดจูด
หัวสากลงน้ำเด้อ
พอแล้ว
เขาเอาไปปล่อยบ้านครับเพราะว่าใส่ไป ลำน้ำเสียวครับ อำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ประเพณีลอยกระทง
นุ่นส้มไข่ก็ได้
เรียนถือไว้ให้พ่อไป
สูทาโบน้ำแน่สองคนนั่น ทาโบน้ำ
อ่า
ไหนกระทงนุกเกอร์อยู่ใส่
พี่น้ำพอ
หรือเอาของนุกเกอร์อย่าไปจับถุงนั่น
นี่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 
นี่ของนุกเกอร์อยู่นี่ลูกถือเอา เอานุกเกอร์ลอยนั่งลงนุกเกอร์นั่งลงอย่าเพิ่งนั่งลงก่อนนั่งลงคือไอ้โม่นั่น อย่านั่งคักไปสิแหละ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้สกปรกสกปรก
เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
โอ้ยอีหยังเจ็บหยังอยู่นี่
ความไปจ่อย
ความ
ไปแล้ว
โอ้สองอันหนึ่งก็ไปทำกันลองซองดีเถอะวะ
จะจมน้ำไปจ่อย
อ๋อ โอ้
อ่ะนี่อ่ะนุกเกอร์เอาพ่อเอา
โว้
นั่งลงนั่งลงนุกเกอร์นั่งลง มันจะไหม พ่อ
โว้
พ่อ
เฮ้ยโบเด้
เอาเอา มันเหมือนจังบอกเนี่ย เอา เอาอีก
ของไผบ้างบัดนี้
ลูกเกอร์ไปแล้วบ่
ปล่อยแล้วเด่น
อ่า
ของไผ
อ่า
เย้เย้ เย้ เย้
ไปแล้วไปแล้ว
มาสิตกมาสิตก ไปแล้วนุกเกอร์ไปแล้ว แม่เกอร์กับไปน้ำพ่อเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตกน้ำไปอีพ่อ
ไปแล้วไปแล้วเออ
พ่อ พูนเขาเอาไปพูน
ที่มันเรียกไปเลย
เฮ็ดดีๆเต้นเต้น ถ้าเต้นเดิน
ลูกเกอร์มาอย่างลูกเกอร์
เต้นว่าหัน
มาลอยกระทงที่อำเภอศิลาลาดครับ ตอนนี้ลอยเสร็จแล้วจะไปดูงานมัน ไปดูเวทีประกวด จักสิได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งดอก มีงาน ง่วงนอนก็สิเมื่อนอนก่อนนะพี่น้อง พี่น้องเฮาก็ใส่แมสมาทุกคนครับ
ลำดับต่อไปนะคะเป็นการประกวดเดินแบบนะคะ ทั้ง 5 คู่นะคะ เรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ
เรานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ซึ่งงานก็ได้ดำเนินการมา2 วันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมตลอดทั้งวันเลยนะคะ ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือนะคะ จากทุกหน่วยงานจริง ๆ เลยนะคะทำให้เกิดนะคะ งานวันนี้เกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวมาไว้เดี๋ยว
ในส่วนของการจัดงาน 239 ปีนะคะ จังหวัดศรีสะเกษของเรา
ต้องขอบคุณท่าน
ค่ะ
นายอำเภอ
ค่ะ
ท่านกองตรีไตรรัตน์เครือบุตรมหาโชคนะครับที่ทำให้เกิดงานวันนี้
ค่ะ ค่ะประธานจัดงาน ใช่แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการในเขต อำเภอของเรานะคะ ท่านท้อง
ในวันนี้ครับขอเสียงปรบมือสวดๆนะครับให้พี่น้องเข้า
ให้เพิ่นเที่ยวนั่นเลยค่ะพี่น้องหวานเฮา
ครับ
อย่าเพิ่งหนีจากกันไปใส่เลยค่ะ กิจกรรมยังมีอีกอยู่นะคะกิจกรรมยังมีอยู่นะคะ
กิจกรรมยังมีอีกนะฮะ
เป็นกำลังใจให้กับนางแบบนายแบบของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม
เจอของเล่นแล้วครับ
มีทั้งหมด 6 คู่ด้วยกัน
6 คู่ด้วยกันโอ้โห
ไม่อยากไปแซ่พ่อของ
ค่ะ
เยอะมากเลย
เล่นนะ
โอ้ย
ทำให้กรรมการของเราหนักใจมาก
แต่กิตติมศักดิ์ตะกี้เยอะมาก ในส่วนของเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ ก็จะมีทั้งสิ้นนะคะ รูปทรงของผู้เดินแบบ 20 คะแนนนะคะท่าทางการเดินนะคะ 20 คะแนนนะคะ ความประณีตสวยงามของชุดแต่งกาย 30 คะแนน และความคิดสร้างสรรค์ของการแต่งกาย 30 คะแนน รวมคะแนนทั้งสิ้น